เอาละสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกคนครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThanTalk กันอีกเช่นเคยครับผมซึ่งวันนี้อย่างที่เห็นเลยครับว่าผมมีแพ็กเกจหนึ่งแพ็กเกจครับผมที่ได้มาครับผมเพิ่งออเดอร์มาครับผมก็โอ้นี่ครับ ก็เห็นเห็นชัดๆเลยว่ามีตรงนี้ครับผมกล่องเป็นรูเนาะหน่อยนึงเนาะ โดยรวมโดยรวมอ่าเราไปดูจริงๆท่านผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมจากชื่อของวิดีโอนี้ว่าเป็นอะไรก็ สำหรับท่านผู้ชมที่เห็นแล้วเนี่ยก็คงรู้แล้วนะครับว่ามันสภาพเป็นยังไงเพราะตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน ผมก็จะมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูครับผมว่าผมสั่ง ตัวสินค้าชิ้นนี้ครับผมผมสั่งมาเป็นมือหนึ่งครับผมกับ box set ของรักไร้เสียงผมขออนุญาตใช้คัตเตอร์นะครับผม อ่ะ ครับผมกำลังจะได้เห็นแล้วครับ โอเคครับ เปิดไปพร้อมกันเลย เออตรงนี้ยังหนาอยู่สินะ โอเคครับผมท่านผู้ชมเห็นไหมครับด้านใน อ๋อ คำแนะนำเราคงไม่อ่านกันโอ้มีเศษพวกนี้ถือว่าป้องกันครับผมเป็นเหมือนตัวป้องกัน โอ้ ถือว่า ป้องกันมาพอสมควรเลยนะครับผมป้องกันมาพอสมควรเลยเนาะ อย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือ มีห่อบับเบิ้ลชั้นในมาด้วยแต่รู้สึกว่าผมจับโดนขอบครับผมผมจับโดนขอบแล้วผมรู้สึกว่าตรงนี้มันมันแหลมด้วยแหละเนาะเราไม่ว่ากันเราไม่ว่ากันโอเคครับขออนุญาตนำกล่อง ออกก่อนแล้วกันเนาะ อืม โอเค โอ้โห เลอะเทอะมากครับเลอะเทอะมาก <laughs> เลอะเทอะมากครับผม ขออนุญาต เคลียร์ทำความสะอาดตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับผมหลังจากที่เราทำความสะอาด ไปในระดับหนึ่งครับผมเราจะมาดูกันครับว่า ภายในเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรครับผมโอเคก็จากที่เห็นนี่คือกล่อง กล่องมีสภาพหนังสืออยู่ข้างในอยู่ครับผมอ่า มีมีซีลแล้วก็ เรามองข้ามไปแล้วกันครับ <laughs> โอเค รู้สึกว่าผมจะสามารถเปิดบริเวณนี้ได้ครับผม พ่อค้าเขาจะทำมาบริเวณนี้เนาะ เอาผมขอทำเป็นแนวนอนแล้วกันครับ อ่า ผมจะได้ ปึ๊บ ของมีคนค่อนข้างอันตรายนะครับผม ต้อง ต้องวางไว้ในที่ที่ปลอดภัยสำหรับตัวเราด้วยครับผม ปึ๊บ โอเค เหมือนบับเบิ้ลหนึ่งชั้นจะถูกเคลียร์เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็มีอีกหนึ่งชั้นนะครับผม เป็นชั้นตรงนี้ อ๋อ จริงๆ ชั้นนี้ก็เห็น เห็นอันนี้แล้วเหรอครับ เห็นตัวหนังสือแล้วแหละเนาะ เราสามารถดึงออกได้แล้วครับ เหมือนพ่อค้าจะห่อมาเป็นสเต็ปอยู่เหมือนกันนะ นี่ครับผม เราก็จะคลายออกมาได้ครับผม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเป็นอีกหนึ่งครั้งครับผม เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง โอเค อย่างเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวทำความสะอาดตรงนี้ปัดๆหน่อยแล้วกันเนาะ ปัดๆปัดๆเอา ปัดอันนี้ปัดๆเอา อันนี้ปัดๆเอา อืม โต๊ะก็เกิดรอยด่างเลยนะครับผม <laughs> นิดหน่อย นิดหน่อย ก็นี่ครับผม เป็นรักไร้เสียงครับผม มือหนึ่งครับผม มือหนึ่งในซีลเลยครับ ก็สั่งมา นี่ครับผม ท่านผู้ชมเห็นกันไหมครับ อ่า เป็น น่าจะเป็นตัวบล็อกเวอร์ชั่นสองนะครับผม อ่า เวอร์ชันหนึ่งเขาจะเป็นกล่องขาวรอบด้านเนาะ จะเป็นตัว อ่า ผมก็ยังไม่เคยอ่านเหมือนกันเรื่องนี้ ก็เห็นว่าน่าสนุกครับผมเลยซื้อมาอ่าน ก็จะเป็นผู้ชาย ผมเคยดูเนื้อเรื่องมันนิดๆนะ อ่า อิชิดะ โยชิดะ อ่า อะไรสักอย่างหนึ่ง ผมก็ขออภัยนะ เดี๋ยวผมจะไปอ่านแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแล้วกันครับผม หรือท่านผู้ชมคนไหนอยากจะแนะนำวิธีการอ่านว่า เออ ตัวละครนี้เป็นยังไง หรือเคลียร์ปมอย่างไรนี่ก็บอกได้ครับผม อ่า ก็จากที่เห็นครับผม สภาพใหม่กริ๊กครับ เท่าที่ผมดูเมื่อกี้บริเวณสันนี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับผม บริเวณสันเขาเนี่ยโอเคมากเลย เพราะว่าสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดในการออเดอร์ของที่มีน้ำหนักครับผม ถ้า ถ้าเราเรียนตามกฎฟิสิกส์เนี่ยน้ำหนักเนี่ยมันจะทิ้งตัวเนาะ เวลาเขาเคลื่อนที่ยิ่งมวลเยอะมันยิ่งไป เขาเรียกว่าวัตถุต้องการคงสภาพการเคลื่อนที่ครับผม อ่า มันยิ่งน้ำหนักเยอะเนี่ยผมกลัวมันจะไปกระแทกนู่นนี่นั่น โดยเฉพาะบริเวณขอบมันนั่นเอง อ่า ก็ตอนนี้ถือว่าใหม่ครับผม ใหม่มาก เป็นอันพอใจผม แต่ผมคิดว่าเนี่ยตัวหนังสือนี้น่าจะเกิดจากการที่ อ่า พ่อค้าเนี่ยน่าจะซื้อกล่องเป็นกล่องมือหนึ่ง แล้วก็นำเอาหนังสือข้างในที่เป็นมือหนึ่งเนี่ยใส่เข้าไปข้างในอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมทำการแกะเลยแล้วกันครับผม อ่า ขอทำการอนุญาตแกะตรงนี้เลยแล้วกันครับผม มือหนึ่ง ฮึส โอ้มีข้างในด้วยนะครับผม เหมือนมันถูกห่อเข้าไปข้างในด้วยนะ นี่ครับผมหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ภายในกล่องดู ดูมันจะไม่ใช่สีดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมว่ามันออกเขียวๆหน่อยนะ บริเวณ บริเวณด้านหลังนะ ตัวหนังสือหนักประมาณนึงครับผม หนักประมาณนึง อืม ผมขออนุญาตเอาหนังสือภายในกล่องออกมาเช็คสภาพหน่อยนะครับผม โอ้ แล้วเราก็เจอสไปร์ครับผม <laughs> เซอร์ไพรส์นั่นเองครับ เป็นโปสการ์ดครับผม โอ้ ขนาด ขนาดพอๆกับ box set เลยนะครับ ผมขออนุญาตวางหนังสือไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ครับผม ขนาดพอๆกับตรงนี้เลยนะ ชื่อว่าใช้คำว่าโยชิโทคิโออิมะ น่าจะเป็นผู้วาดครับผม ผมถ้าจำผมจำไม่ผิดเนี่ยผมหาข้อมูลมาเหมือนอาจารย์ผู้วาดจะเป็นผู้หญิงด้วยนะครับผม อาจารย์โยชิ โยชิโตกิโออิมะ อ่าครับผม ก็มี เป็นริม อ่า ตัวของเขาครับผมว่าโยชิโตกิโออิมะ สแลชด้วยโคดันชะ แอล ที ดี โคดันชะเนี่ยถ้าเราจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าจะมี ใน อ่า box set รักลับๆของนายหมากับน้องแมวที่ผมเพิ่งรีวิวไปเหมือนกันนะครับผม ของโคดันชะอีกแล้วครับผม โอเค ภายในกล่องครับ สิ่งที่ทุกคนอาจจะ กังวลครับผม อ๋อ ภายในกล่องจะมี จะมีรอยครับผม จะมีรอยนิดหน่อย เป็นรอยเหมือน เหมือนกาว ซึ่งผมมองว่ามัน มันไม่ ไม่ซีเรียสครับผม ผม ผมไม่ซีเรียสกับตัวนี้เนาะ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเอากล่องวางไว้บริเวณนี้ก่อนครับผม อ่า แล้วเราก็มาดูตัวหนังสือกันบ้างครับ ตัวหนังสือรักไร้เสียง อ่า รักไร้เสียง A Silent Voice นั่นเองครับผม มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด เล่มครับผม มีทั้งหมด เจ็ด เล่มด้วยกัน และ เจ็ด เล่มนี้ก็น่าจะจบบริบูรณ์ในตัวนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผม ไปหาข้อมูลมาเนี่ย ตอนแรกเหมือนตัว ตัวรักไร้เสียงจะเป็น one shot มาก่อนครับ one shot คืออะไร one shot นึกง่ายๆครับผม จำรักลับๆข้ามหอของนายหมากับน้องแมวได้ไหมครับผม ที่ผมรีวิวไปคราวก่อน จะมี อ่า เป็นเล่มเล็กๆครับผม เป็นเล่ม short story หรือว่า one shot นั่นเองครับผม พอเขามองว่าตัวเรื่องนี้มันน่าสนใจ เขาก็เลยค่อยมาทำเป็นซีรีส์ที่เป็นแบบหนังสือรวมเล่มอย่างเงี้ย ภายหลังครับผม อ่า ก็เราก็ได้เห็นครับผมว่าหนังสือนี่ของ Luckpim นี่ก็โดดเด่นนะครับผมในเรื่องของ อ่า การซีลเนาะ อุ้ย ทำไม <laughs> เราเคยเกลียดเธอ อิชิดะโยโชดะ อ๋อ ขอ ขออภัยครับผม อิชิดะโชยะ เด็กชายผู้ถือคติประจำใจว่าร่าเริง สนุกสนานท้าทาย นิชิมิยะโชโกะ โอเค เรารู้ตัวละครสองตัวนี้แล้วครับผม ขอบคุณมากครับผมที่มี information เล็กๆน้อยๆให้กับผม โอ้ ก็หนุ่มน้อยโชเนงคนนี้ ชื่อว่าอิชิดะโชเนงครับผม อิชิดะโชยะ โชเนงแปลว่าหนุ่มน้อยครับผม วัยรุ่น วัยรุ่น อ่า อิชิดะโชยะครับผม คนนี้ก็คือคนนี้นั่นเองครับผม คุณน้องอิชิดะจะรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นม.ปลายแล้วเนาะตรงนี้ ปึ๊บ คนนี้ก็คือน้องนิชิมิยะโชโกะครับผม น้องนิชิมิยะโชโกะ อ่า เป็นเด็กหญิงหูหนวกครับผม เป็นผู้พิการทางร่างกายได้ อ่า การได้รับเสียงไม่ครบถ้วนนั่นเองครับผม ก็คืออาจจะได้รับเสียงไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับท่านผู้อื่นๆครับผม ผมชอบตรงการสกรีนตรงนี้นะ รัก รักไร้เสียงเนี่ย อ่า แล้วก็ตรงนี้ครับผมเป็น Limited Edition ถ้าเราสังเกตดีๆครับผมบริเวณนี้ ในตัวของรักไร้เสียงตัวนี้เป็นคำว่า Limited Edition เฉยๆครับผม แต่ว่าในรักลับๆข้ามหอของนายหมากับน้องแมวเนี่ย เขาจะเขียนคำว่า Special Box Special Box Limited Edition เหมือนกันครับ คล้ายๆกัน แต่ว่าอันนั้นจะเป็น Special Box ส่วนอันนี้จะเป็น เป็น Limited Edition เฉยๆ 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 เฉยๆเลย ก็เป็นของ Luckpim ครับผม ตำนานที่ยังมีลมหายใจของพวกเราครับผม ถ้าปัจจุบันนี้โลกของหนังสือการ์ตูนเป็นเหมือน เป็นเหมือนสงครามนี่คือ Luckpim นี่อาจจะเป็นเหมือนใช้คำว่าอาวุธชนิดหนึ่งเลยนะครับผมในการทำลายล้าง <laughs> แล้วก็ขอมาดูตรงนี้บ้างครับผม รักไร้เสียงครับผมเป็นลายเซ็น อ่า ลายเซ็นตัวนี้น่าจะเหมือนกันกับของ อ่า รัก อ่า รักลับๆข้ามหอครับผม ก็คือการเซ็น ไม่ใช่เซ็นสดครับผม เซ็นแล้วก็สกรีน แล้วก็ค่อยเอามาปริ้นใส่ ผมชอบนะน้อง น้องดูเป็น เป็น อนาโตมี ที่วาดยากพอสมควรเลยนะแบบเนี้ย อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ นิ้วที่ห้า อาจจะสงสัยอยู่ไหนอ่ะ นี่ไง นิ้วที่ห้า อ๋อ ไม่ใช่นะ นิ้วเท้า <laughs> โอเคครับผม นี่ก็เป็นตัวรักไร้เสียงฉบับเวอร์ชั่นกล่องครับผม อ่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอพูดถึงตัวหนังสือนิดหน่อยเนาะ อ่า หนังสือก็ปกหนึ่งครับผม ปกแรกเป็นอย่างนี้ครับ อ่า ด้านหลัง เราเคยเกลียดเธอ อุ้ย ไม่ดีเลย ไม่ควรเกลียดใครนะครับ เล่มที่สองครับผมก็เหมือนกันครับ รักไร้เสียง อ๋อ เราเหมือนเราจะเห็นเล่มนี้เหมือนน้องๆเขาจะอยู่อยู่ชั้นประถมเนาะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ดูสิ ยังยังยังดูเป็นเด็กๆเนาะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเด็กสาวมมต้นหรือมปลายผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่า เรทเฉลี่ยอายุของเด็กในในการ์ตูนโชเนนการ์ตูน มังงะญี่ปุ่นเนี่ยผมก็ดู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 อายุเขาไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เล่มสามครับผม อ่า เหมือนจะสนิทกัน คือเราจะเห็นพัฒนา <chuckles> ของตัวตัวละครครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นรูปคู่นะ อา รูปคู่ รูปคู่ จะอยู่ในในรูปคู่ทั้งทุกเฟรมเลย แล้วก็จะเป็นสถานที่ต่างๆครับ อย่างเช่นอันนี้ก็เป็นเหมือนสวนสาธารณะเนาะ เป็นบึงสาธารณะ อันนี้ก็จะอยู่ในในรถไฟครับผม อ่า ผมพอจับคอนเซปต์มานิดหน่อยนะ อันนี้ อ๋อ อันนี้อยู่ในชุด private ครับผม เป็นเล่ม เล่มสี่ครับ เป็น เป็นเล่มแรกที่อยู่ในชุด private เนาะ เป็นชุดที่ไม่มี ยูนิฟอร์ม และด้านหลังก็เป็นเหมือน สวนสนุกครับผม เป็นเหมือนสวนสนุกเนาะนี่ และเล่มห้า โอ้ อันนี้เป็น เป็น เป็นชุดเทศกาลนะ อันนี้ก็เป็นยูกะตะนะครับ อืม อืม น่ารัก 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 หวานแหวว อันนี้ก็จะน่าจะเป็นแบบเหมือนตลาดเทศกาล ฮานามิ อะไรแบบนี้ครับผม โอ้ เล่มหกนี่ เรา โอ้ ผมสามารถดูอย่างหนึ่งออกได้ครับผม เล่มหกเหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นในเล่มนี้แน่ๆเลยครับ เพราะว่า ตัวคุณอิชิดะของเราครับ อิชิดะ ใช่ไหม เนาะ อิชิดะแหละ ลืมชื่อแล้ว <chuckles> อิชิดะของเราเนี่ยเหมือนจะมีอุบัติเหตุที่แผลที่แขนนะครับผม อ่า ต้องใส่ตัวเฝือกเคลือบไว้ แล้วก็เป็น เอ่อ เป็นแม่น้ำมั้งครับผมนี่ <chuckles> เล่มเจ็ดครับผม เล่มสุดท้ายครับ อ่า หวานแหววนะ คงคอนเซปต์หวานแหวว แล้วก็เออ ผมเพิ่งสังเกตว่าเล่มหกเป็นเล่มเดียวครับผมที่ไม่ใช่รูปคู่ หรือพระเอก กำลัง กำลังพรางตัวอยู่หรือเปล่านะ หน่วยซิล ไม่น่าใช่ อาจจะยังไม่ได้ใส่เข้าไป ด้านหลังก็ไม่มีเนาะ อืม แล้วก็เล่มเจ็ดครับผม เป็นเล่มจบ เขียนไว้ด้วยครับว่าฉบับจบ อ่า แต่ไม่ใช่ Limited Edition เนาะ ไม่ใช่ Limited Edition ลาก่อนนะนิชิมิยะ โอ้ไม่ โอ้ไม่ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นเนาะ แหม โอ้ ผม ผมยังไม่ได้อ่านนะ แต่ผมก็รู้สึกได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะ dramatic ครับผม dramatic มากเลย เพราะว่าเราจะเห็นแบบตัวสีหน้าของตัวละครผ่าน ผ่านบทความที่อยู่ในรูปภาพครับผม ผมสามารถ ฟีลนิดๆได้เลยครับผม อ่า นี่ครับกล่อง ก็ ถ้าชอบก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนครับผมที่เข้ามารับชมการรีวิวของผมแล้วก็ถึงผมจะรีวิวได้ไม่ครบถ้วนแล้วก็อาจจะมีเนื้อหาบางประการที่ผมไม่สามารถนำมาพูดคุยกับท่านผู้ชมได้ณตอนนี้ครับผม รู้สึกรู้สึกว่า ยังขาดอะไรบางอย่างนะถ้าผมอ่านมาแล้วแล้วผมได้พูดคุยกับท่านผู้ชมเนี่ยคงจะเป็นอะไรที่รู้สึกดีเพิ่มมากขึ้นแหละแต่ก็นี่ก็เป็นตัวรักไร้เสียงฉบับ ฉบับ หนังสือครับผมนิยายแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดเหมือนผมจะเห็นว่าตัวตัวเรื่องนี้ครับผมมีเป็นอ่ามีเป็น The Movie ใช่ไหมอ่าไม่ใช่เชิง The Movie แต่แต่เป็นเหมือนเอาเล่มเจ็ดเล่มเนี่ยครับผมมาสร้างเป็นเป็นภาพยนตร์นั่นเองครับผมเป็นภาพยนตร์ อ่าก็น่าสนใจครับผมน่าสนใจ วิธีก็เอาใส่ผมว่ากล่องเนี่ย มาตรฐานครับผมเห็นไหมผมสามารถหยิบใส่ได้ทีละเล่มแบบไม่ไม่มีปัญหาเลยนะไม่มีการบี้อะไรพวกนี้แต่ว่าเล่มหลังๆอาจจะนิดหน่อยครับผมเพราะว่าถ้าสังเกตดีๆเห็นไหมครับ เหมือนมันจะค่อยๆบีบลงไปผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในซีลมาค่อนข้างนานครับผมอ่าแต่ผมไม่มีปัญหานะ ปึ๊บแล้วก็เล่มสุดท้ายครับผมผมขออนุญาตวางลงเนาะแล้วก็ ไม่ควรคว่ำหน้าน้องลงนะเพราะว่าอาจจะเกิดรอยหรือว่าอาจจะเกิด อ่ารอยเปื้อนอะไรแบบนี้ครับผม แล้วก็เล่มสุดท้ายครับผม ปึ๊บ อ่าผมผมว่าผมเจอปัญหาแล้ว นี่ไงล่ะผมไม่สามารถยัดลงไปแบบแบบเหมือนอ่าหมาแมวได้แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาครับผมผมก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะอย่างหนึ่งเลยนะผมคิดว่าเป็นเพราะ ซีลครับผมอาจจะมีซีลพลาสติกบริเวณหัวท้ายมันนะอาจจะทำให้เข้าลำบากแต่พอพอครบเล่มแล้วมันก็เป็นบล็อกที่ ที่โอเคครับผมที่สวยงามสวยงามอ่าผมชอบการสกรีนลายให้มันแวบๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับอ่าแวบๆแวบๆนี่แวบหน้าด้วย โอเค ก็ ถ้าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ครับผมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันครับผมว่า อ่าผู้อ่านหนึ่งคนแล้วกันเนาะ ผู้อ่านหนึ่งคนถึงผู้อ่านอีกหนึ่งคนอะไรแบบนี้แล้วกันครับผมก็ชื่นชอบแอนิเมชันอนิเมะงานวาดงานภาพหรือรวมกระทั่งมังงะด้วยครับผมก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม Channel ThanTalk ครั้งนี้ครับผมซึ่ง ก็ไม่ค่อยเกี่ยวกับการ talk ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกเป็นการรีวิวให้ฟังนิดหน่อยแล้วกันเนาะก็ถ้าเกิดผมทำผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมแหม ข้อมูล information อาจจะยังไม่ครบครับผมขออภัยจริงๆถ้าอย่างไรก็ขอขอบคุณมาณที่นี้จริงๆครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมอย่าลืมติดตามว่าจะเป็นคลิปอะไรครับผม ขอบคุณครับ